ครับนี่ก็เป็น พื้นที่บริเวณรอบๆปล่องภูเขาไฟนะครับ ครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ้งบริเวณรอบๆปล่องภูเขาไฟก่อนครับเดี๋ยวผมก็สิพาลงไปเบิ้งบริเวณปากปล่องนะครับ หลังจากไปไหว้พระมาแล้วนะครับ อยู่ทางด้านหลังพระพุทธรูปนะครับ ก็สิมีทางย่างลงไปเบิ้งปล่องภูเขาไฟนะครับ นี่ครับ กำเนิดโลกเป็นว่า นี่ครับก่อนลงไปเบิ้ง ปากปล่องภูเขาไฟนะครับผมสิย่างมาพ่อป้ายนะครับกำเนิดโลก นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้ง อีกสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือ เป็นคล้ายๆกับสไลเดอร์นะครับไหลลงไปนะครับ คำเตือนเพื่อนครับ สไลเดอร์ห้ามเล่นตอนล่องเปียกเพราะมันจะไหล เร็วมาก นะครับอันตรายครับ โอ้นะครับแต่ว่าเพื่อนให้เล่นช่วงมันแห้งๆอยู่ครับไหลลงไปได้นะครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบื้องบันไดทางลงไปเบื้องปากปล่องภูเขาไฟครับ นี่ครับหลังจากที่ย่างผ่านสไลเดอร์มานะครับนี่ก็เป็น ทางลงนะครับไปเบื้อง ปล่องภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ ย่างลงไปเบิ้งน้ำกันครับผม ย่างลงไปเบิ้ง ปล่อง ภูเขาไฟนะครับอยู่ด้านล่างครับผม เดี๋ยวย่างตามผมมาครับอยู่ด้านล่างครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไปเบิ้งครับ อ่า นี่ครับผมย่างลงมาประมาณครึ่งนึงแล้วครับ นี่ครับเป็นร่อง อ่าสไลเดอร์นะครับโอ้เป็นตะมันครับ ยางลงไปน้ำกันทั้งบุญครับ บริเวณรอบๆนะครับเป็นป่าไม้นะครับ ผมกำลัง ยางลงมาจากด้านบนบงจอดรถนะครับแล้วก็สียางลงไปเบิ้งปากปล่องภูเขาไฟครับ ยางลงมานี่เมื่อยขึ้นกันครับ เดี๋ยวยางลงไปเบิ้งปากปล่องภูเขาไฟน้ำกันกับผมครับ ตอนนี้ครับผมย่างใกล้ถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมี เสียงเครื่องตัดหญ้าครับ เพิ่นอาจจะปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ให้ สวยงามนะครับผม ครับก่อนก่อนถึงปากปล่องภูเขาไฟนะครับเป็นสิ่งที่แปลกก็คือ อ่า สิมีการเอาหินมาเลี้ยงกัน เป็นซ่อนกันเป็นสั้นเป็นสั้นนะเป็นเป็นก้อนนะครับ เออนะครับ ผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้นะครับเมื่อนี้ ได้ลงลงมาใกล้ๆปากปล่องภูเขาไฟกระโดงแล้วครับ ด้านหลังของผมก็สิมี คนเอาหินนะครับไปเลี้ยงกันไว้เป็น วางซ่อนกันเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับตามความเชื่อครับผม เดี๋ยวผมสิพายางลงไปปากปล่องภูเขาไฟครับ อยู่ด้านหลังของผมครับนี่ก็คือต้นไม้ ชื่อว่าแปะนะครับ ทั้งโบราณเพิ่นอาจว่า อาจเอิ้นว่าต้นแปะนะครับออกสำเนียงทั้งโคราชนะครับเพราะว่า บุรีรัมย์อยู่ติดกับโคราชนะครับออก เพิ่นสิเอิ้นว่าต้นแปะนะครับบุรีรัมย์เมืองแปะว่าซั่นว่านะครับเมื่อก่อนนี่ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีหลายครับ ลักษณะของต้นไม้ชนิดนี้ก็คือเป็นต้นล้ำสีขาวครับ คล้ายๆกับกระดูกแขนคนที่ตายแล้วนะครับเพิ่นเอิ้นว่า ต้นแปะต้นกระดูกผีนะเมื่อก่อนนะครับ นี่ครับ ให้เบิ้ง ต้นไม้ชื่อว่าแปะนะครับเป็นต้นไม้สำคัญประจำจังหวัดบุรีรัมย์อยู่คือกันนะครับ ครับตอนนี้ผมได้มายืนอยู่ที่ ใกล้ๆปากปล่องภูเขาไฟนะครับนี่คือ ปากปล่องภูเขาไฟกระโดงครับผม อ่า นี่ครับผมให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศนะครับอยู่ด้านหลังของผมนะครับ นี่ครับนี่เป็นก้อนลาวานะครับที่ปะทุออกมาจากปล่องภูเขาไฟนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มีความมหัศจรรย์ก็คือเป็น เป็นโพรงเป็นรูนะครับก็คือ จอมปลวกนะครับ ลาวาชนิดนี้ครับสามารถลอยน้ำได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งนะครับว่ามันลอยน้ำได้จังใดนะครับ ในส่วนของลาวานะครับเพิ่น ที่เฮ็ดเป็นอ่างไว้นะครับที่ที่ว่าลาวาที่ว่าลอยน้ำได้นะครับ นี่ ส่วนพิเศษก็คือเป็นเป็นเป็นโพรงเป็น คือคล้ายๆจอมปลวกนะครับเป็นหางปลวกนะครับ สามารถลอยน้ำได้นะครับหินลาวาตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ้งอีกเทื่อนึงครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ้งรอบๆครับแล้วก็ขึ้นไปเบิ้งทั้งสะพานครับอยู่มุมสูงครับ ตามผมมาครับ นี่เป็น บริเวณปากปล่องภูเขาไฟนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็สิมีนักท่องเที่ยวหรือว่านักเรียนนักศึกษานะครับมาเบิงมาศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ อยู่ด้านหลังของผมครับเป็นปากปล่องภูเขาไฟกระโดงนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิงบริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นเทิงสะพานไปเบิง ภูเขาไฟ เดี๋ยวลงมาในมุมสูงนะครับเดี๋ยวไปกับผมครับ ตอนนี้ครับผมย่างมาถึงสะพานสูงๆนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ เบิ่งปากปล่องภูเขาไฟในมุมสูงนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่เกิดขึ้นอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ในประเทศไทยของเรานี่นะครับปล่องภูเขาไฟที่ยังมีให้เห็นอยู่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่อยู่ปากปล่องภูเขาไฟกระโดงนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของจังหวัดบุรีรัมย์อีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ภูเขาไฟกระโดงนี่เกิดขึ้นมาบ่ต่ำกว่า สามแสน ถึง เก้าแสน ปีนะครับ มื้อนี้ครับผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับเข้าไปเที่ยวในเมืองหรือว่าบริเวณรอบๆจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ว่าอยู่ปากปล่องภูเขาไฟนี่เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ